ไอซ์ปรีชญาโพสต์ภาพอวดความเป๊ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับไอซ์ปรีชญา ที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You และเรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอแต่ถ้าใครได้ติดตามจะรู้ดีว่าไอซ์นั้นเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานเป็นอย่างมาก เป็นที่รักของทีมงานกับเพื่อนๆในวงการ และที่สำคัญนางเอกสาวที่สวยออร่าอยู่ตลอดขนาดปัจจุบันไอซ์อายุ สามสิบเอ็ด แล้ว แต่หน้าตาของเธอก็ยังคงเด็กอยู่ เป็นเพราะว่าไอซ์นั้นดูแลตัวเองอย่างดี ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ถ้าใครได้เป็นแฟนคลับจะรู้ดีค่ะว่าไอซ์นั้นเป็นคนหนึ่งที่ถูกจับตามองตลอดโดยเฉพาะเรื่องของความสวยความงาม เพราะว่าหลายคนเองก็จับผิดว่าหน้าไอซ์นั้นเปลี่ยนไปบ่อยมากไปทำศัลยกรรมอะไรมาหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ไอซ์ก็เคยมาเผยถึงกับสื่อแล้วว่าดูใบหน้าเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเพราะการแต่งหน้าที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถึงอย่างไรยังคงโดนจับผิดตลอดอยู่ดี จนถึงเจ้าตัวนั้นถึงกับโพสต์ตัดพ้อใน ไอ จี อยู่บ่อยๆเลยแหละค่ะและล่าสุดที่ไอซ์นั้นได้อวดลุคของตัวเองมาพร้อมกับความแซ่บใส่ชุดสีดำถุงน่องตาข่ายสีดำสุดร้อนแรงทำเอาแฟนๆเองก็เข้ามากดไลค์กันถล่มทลาย ไอ จี แทบแตก โดยไอซ์ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้สั้นๆว่า blah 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 โอ้ยปังไม่ไหวแล้วค่ะลุคเอาไปเลยค่ะสิบเต็มไม่มีหักหุ่นก็เป๊ะปังใบหน้าก็สวยหลายคนเห็นแล้วใจสั่นอย่างแน่นอน แน่นอนค่ะว่าแฟนๆเองก็เข้ามาคอมเมนต์ชมในความเซ็กซี่กันแบบรัวๆแต่ก็ไม่พ้นโดนจับผิดอยู่ดีเพราะว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เรื่องใบหน้าของไอซ์โดยมีการระบุเอาไว้ว่าหน้าน่ากลัวมากเอาจริงๆสวยอยู่แล้วนะแต่ทำแล้วดูน่ากลัวมากเหมือนบวมไปหมดจากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกรายนึงเข้ามาเสริมว่าใช่หน้าเดิมนางน่ารักตอนเล่นละคร เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอและไอไฟทำมาเยอะจนน่ากลัวจริงๆเอาเป็นว่าใบหน้าของไอซ์จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆแฟนๆก็ยังคงติดตามและรักเสมอค่ะ